คนที่เกิดในปีมะโรงปีงูใหญ่นั้น เดือนนี้ รีบเช็คด่วนโหราศาสตร์ดังทั่วทุกมุมโลกต่างทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงของคนที่เกิดในปีมะโรงเดือนนี้เป็นต้นไปมีเกณฑ์ดวงเปิดไม่ว่าตัวท่านจะหยิบจับสิ่งไหน ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ไม่ว่าตัวท่านนั้น คิดหวังจะทำสิ่งไหนก็จะประสบผลสำเร็จไปเสียทุกอย่าง คนที่เกิดในปีมะโรงหากได้ฟังคลิปนี้แล้ว ดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นแน่นอนชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงจะพลิกชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมโชคใหญ่จะหล่นทับชีวิตจะพลิกจะทำให้รวยแบบไม่รู้ตัวหากท่านไหนก็ตามที่เกิดในปีมะโรงแล้วดวงสัมพันธ์กับองค์ปู่พญานาคลูกหลานของปู่พญานาคปีนี้เดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี ชีวิต ดวงการเงินการงานครอบครัวจะมีความสุขหากท่านได้ฟังคลิปนี้หากท่านไม่เชื่อห้ามลบหลู่หากท่านไหนก็ตามที่ฟังคลิปนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุสามครั้งเพื่อส่งกระแสบุญของเราให้ไปถึงสกลโลกเพื่อทำให้คนที่เกิดในปีมะโรงดวงดีตลอดชีวิตทำให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือใช้เหลือจ่ายนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปท่านและครอบครัวจะไม่ลำบากอีกต่อไปความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงความลำบากที่เคยพบเจอจะมาลายหายไปนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ครอบครัวท่านจะมีโชคลาภโชคก้อนใหญ่ไหลหลังเข้ามาหา จากตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดหมอดูโบราณได้ทำนายทายทักไว้ว่าคนที่เกิดในปีมะโรงนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะไม่ลำบากอีกแล้วเพราะปีนี้ราหูย้ายทรัพย์ครั้งยิ่งใหญ่ตัวท่านนั้นมีดวงสัมพันธ์กับองค์ปู่พญานาคองค์ปู่พญานาคจะให้ความโชคดีหยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนับตั้งแต่เดือนนี้จนสิ้นปีดวงจะพลิกชีวิตจะเปลี่ยนดวงร้ายๆจะกลับกลายเป็นดีจากไม่เคยมีก็จะมีจากไม่เคยได้ก็จะได้จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัวที่ผ่านมานั้นดวงการเงินการงานฝืดเคืองและนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปวันนี้นาทีนี้ ชีวิตของท่านจะไม่ลำบากและไม่ฝืดเคืองอีกต่อไป จะมีเงินและมีโชคก้อนใหญ่มาให้ปลดหนี้ปลดสินแก่ครอบครัว และจะมีเงินซื้อบ้านซื้อรถ จะทำให้ชีวิตได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนสิ้นปี หยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ไม่ว่าจะค้าขายอะไร สิ่งไหนก็จะได้กำไร หรือว่าทำธุรกิจใดๆ ก็จะประสบผลสำเร็จแทบทุกอย่าง ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงเดือนนี้ ถือว่าถูกโฉลกดวงแห่งเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็เป็นนิมิตหมายที่จะทำให้คนที่เกิดในปีมะโรงได้กลายเป็นเศรษฐี และดวงยังสัมพันธ์กับองค์ปู่พญานาคด้วย จะทำให้ท่านนั้นเป็นผู้มีบุญบารมี หนุนดวง หนุนโชค หนุนลาภ ทำให้คนที่เกิดในปีนี้ร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐี หากท่านไหนก็ตามที่เกิดในเดือนนี้ ปีนี้ หากยังลำบาก ยังขัดสน ยังไม่มีอะไร ชีวิตยังติดติดขัดขัดอยู่ ให้ทำตามเส้นนี้ ชีวิตจะไม่ลำบากอีกต่อไป ดวงของตัวท่านนั้นจะดี ไม่ดวงตก จะทำให้ดวงขึ้น ดวงการงาน การเงินจะดี จากดวงร้ายจะกลับกลายเป็นดวงดี จากไม่มีก็จะมี และได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลย นี่คือเคล็ดลับการแก้กรรมทำให้ชีวิตดีขึ้น ข้อที่หนึ่ง คือตัวท่านนั้นต้องไปขอขมาบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตัวท่าน โดยมีพาพานดอกไม้เพื่อขอขมากรรมที่เราทำกับบิดามารดาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอให้บิดามารดาอโหสิกรรมให้กับตัวเราจะทำให้เรานั้นชีวิตดีขึ้น และให้เราดูแลพ่อแม่บิดามารดา ซื้ออาหารอร่อยๆให้ท่านทาน มีเวลาแวะทานข้าวกับท่าน เพื่อจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ตกต่ำ ไม่ตกอับอีกต่อไป ไม่ว่าเราจะทำอย่างไร ไปที่ไหน ชีวิตจะราบรื่น การงานจะดี ผู้ใหญ่จะรัก และไม่จนอีกต่อไป ข้อที่สองนั้นให้เราหมั่นรักษาศีลภาวนาจะทำให้ชีวิตดีขึ้นโดยเฉพาะให้ถือศีลห้าศีลแปดให้เรารักษาอย่าได้ขาดแม้แต่ข้อเดียวจะทำให้เป็นที่รักของเหล่าเทวดาเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเหล่าเทวดาจะปกปักรักษาและคอยช่วยเหลือตลอดชีวิตและข้อต่อมานั้นให้เราหมั่นทำบุญให้ทานแก่พระสงฆ์เจ้าหรือคนยากไร้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายหากเราให้ทานทำเช่นนี้แล้วตัวของเรานั้นจะเกิดโชคลาภในด้านการค้าขายทำอะไรก็จะรุ่งเรืองไปเสียหมดข้อสุดท้ายนั้นให้เราหมั่นนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระจะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงยั่งยืนเงินจะไหลนองทองจะไหลมามีกินมีใช้ไม่ขาดสายไม่ขาดมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาคุ้มครองไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็จะปลอดภัยไปเสียหมดหากท่านไหนก็ตามทำตามทั้งหมดนี้แล้วชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่ตกอับตกต่ำอีกต่อไปโชคจะไหลหลังเข้ามาหาหยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดถึงตัวท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อคนที่เกิดในปีมะโรงก็จะโชคดีไปเสียหมดหากท่านไหนก็ตามที่ฟังมาถึงนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุขอให้สมพรปรารถสิ่งที่ท่านปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่ท่านกำลังประสบพบเจอไม่ว่าจะเรื่องร้ายๆดวงที่ตกอยู่นั้นก็จะกลับกลายเป็นดีจะมีโชคไหลหลังเข้ามาหาเทวดาจะรักเทพพรหมจะคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลโชคลาภให้ตัวท่านท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยชัยให้พรแก่คนที่เกิดในปีมะโรงจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยค้าขายอะไรทำสิ่งไหนก็ให้เจริญก้าวหน้าร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐีในเร็ววันกันทุกๆคนนะครับ